ปังตัวแม่เปิดแบรนด์ชุดที่ลิซ่าลาลิสาใส่ในงานพรีเมียร์ซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น 3 ลุคนี้สวยสะกดสมเป็นเพชรเม็ดงามของเมืองไทย ปังจนฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆค่ะสำหรับนักร้องสาวลิซ่าลาลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ที่เมื่อไม่กี่วันก่อนเธอได้ปรากฏตัวในงานพรีเมียร์ของซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น 3 ที่จัดขึ้นณลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาในฐานะนักแสดงในบทบาทของมุกร่วมเดินพรมแดงพร้อมกับนักแสดงคนอื่นๆและผู้กำกับชื่อดัง โดยลิซ่านั้นมาด้วยชุดสั่งตัดจากแบรนด์ดังมิสโซฮีกับชุดเดรสสีขาวครีมมี detail ช่วงเอวและสะโพกทำเป็นระบายปักไข่มุกและคริสตัลเป็นประกายระยิบระยับพร้อมสวมแหวนเพชรรูปดอกไม้จากแบรนด์บูการีตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาทอวดความสวยงดงามจับใจถือดอกบัวสีทองเป็นกิมมิคของซีรีส์ด้วยล่ะค่ะ ในขณะที่ดอกบัวที่ลิซ่าถือไปเดินพรมแดงนั้นเป็นฝีมือของคนไทยจากแบรนด์สรานภายใต้แนวคิด Light of Lotus แนวคิดของการออกแบบในครั้งนี้ก็คือการจำลองแสงแรกที่สะท้อนสู่ผิวน้ำและดอกบัวสีขาวยามเช้าและดอกบัวที่กำลังเบ่งบานบอกเล่าสู่การเดินทางและการเริ่มต้นในทุกเช้าวันใหม่ กระทั่งในงาน After Party ลิซ่ามาด้วยชุดเดรส bodysuit สีขาวดำมาพร้อมกำไลทองเหลืองรุ่นแพ็คล็อกคัฟและรองเท้าผ้ากำมะหยี่ที่มีตัว S ตรงส้นเท้าเรียกได้ว่าสวยสง่าแถมยังมีความเซ็กซี่ชวนหลงใหลในเวลาเดียวกันอีกด้วย ซึ่งความปังของลิซ่าในครั้งนี้ยังส่งผลให้ไมค์ไวท์ผู้สร้างซีรีส์ The White Lotus ยังได้พูดถึงลิซ่าว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยไว้อีกด้วยล่ะค่ะโดยเขานั้นได้กล่าวว่าเห็นได้ชัดเลยว่าลิซ่าคือความภาคภูมิใจของประเทศไทยแต่ความจริงก็คือผมเคยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแบล็คพิงค์เลยแต่ผมก็ได้ยินมาเช่นเดียวกันว่าเธอเปิดใจที่จะมาคุยกันซึ่งมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมากมายโดยเฉพาะจากการแคสนักแสดงชาวไทยในเรื่องนี้และเราไม่ต้องการนักแสดงที่ดังเพราะมีชื่อเสียงผมต่อต้านเรื่องนี้มาตลอดแต่เมื่อเธอเข้ามาแล้วเธอทำได้ดีมากจริงๆทำได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ยังเป็นคนที่น่ารักมากมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับผมเลยในการที่เป็นผู้กำกับแล้วต้องสื่อสารกับเธอเพราะเธอนั้นเป็นคนที่มีทักษะที่หลากหลายในการแสดงซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมอย่างมากทีเดียวและนี่ก็คือคำชื่นชมของไมค์ไวท์ที่มีต่อลิซ่านั่นเองค่ะโดยสำหรับเรื่อง The White Lotus Season 3 พร้อมลงจอฉายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ทางสตรีมมิ่ง Max และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ลิซ่ามีผลงานการแสดงในระดับฮอลลีวูดและเธอก็จะมาเดินพรมแดงพรีเมียร์ซีรีส์ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ณไอคอนสยามด้วยรอติดตามชมกันได้เลยค่ะ